Merekam, merekam. Kalau ini montrasungku, rekam. Kalau

สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตั้งใจว่าตามมหาธีรีปมาธีนะอวาราชยีนะ กตังสัพธังอปปรัธังทมุกโนพันตมหาเสรีปามาทีนะขวารัตยีนะกตัง ส <sp acon> ัทธังอัปปราทังสัมมตุโฆภันเตมหาเถรีปมาทีนาอภาเวารตะยีนะสััง